ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการ อัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะมาทำการพูดถึงแพ็คนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในวันจันทร์นะครับรวมไปถึงอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆด้วยทุกคนก็ คลิปก่อนหน้านี้นะครับได้ทำการพูดถึงไปแล้วในส่วนของหนึ่งแพ็คนะผมก็คือแพ็คของศึกแดงเดือดนะผมหรือว่า Derby Day ของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับก็คลิปนี้ทุกคนจะมาทำการพูดถึงอีกหนึ่งแพ็คทุกคนก็คือแพ็คของรูปแบบใหม่นี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบไหนกันบ้าง หรือว่าจะมีใครมากันบ้างก็มารับชมกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่สิ่งแรกที่ต้องเจอทุกวันก็คือในส่วนของ login bonus นะครับอันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วทุกคนสำหรับการล็อกอินครบ เจ็ด วันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin ทุกคนหรือว่า ห้าสิบ ทองนั่นเองนะครับ ต่อมาอย่างที่สองก็คือในส่วนของแคมเปญใหม่ล่าสุดนะผมก็คือ Carnival Campaign Login Bonus นะคนหรือว่า Carnival Login Bonus นะครับก็ล็อกอินครบ เจ็ด วันนะครับรับไป หนึ่งแสน กว่า จี พี ทุกคนแล้วก็ไอเทม Up Level หรือว่า อี เอ็กซ์ พี Training Program นะครับรวมไปถึงการแจกฟรีอีก ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin เลยด้วยกันนะครับ ก็แจกฟรีจากการล็อกอินนะทุกคนรวมทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งร้อย ทองเลยด้วยกันนะครับต่อมามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าก็ก่อนหน้านี้มันการอัปเดตไปแล้วนะครับในส่วนของแพ็ค Derby Day คนหรือว่าแพ็คของ Derby Match นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้จะมาทำการพูดถึงนี่เลยทุกคนเป็น Club Selection รูปแบบใหม่คนหรือว่า eFootball Championship Pro นั่นเองนะผมก็มีมาทั้งหมด สิบหก คนเลยด้วยกันนะครับมันเป็นการผสมผสานระหว่าง แปด สโมสร partner นั่นเองนะผมก็มีนำทัพโดย เอฟ ซี Barcelona นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนบาเยิร์นมิวนิกอินเตอร์มิลาน เอซีมิลานอาร์เซนอลโรม่าและโมนาโกนะครับ ก็ดึงมาสโมสรละ สอง คนด้วยกันนะทุกคนก็มีใครกันบ้างเรามารับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับ Club Selection eFootball Championship Volume หนึ่งนะคนหรือว่ารอบที่หนึ่งนั่นเองนะครับก็มีมาทั้งหมด สิบหก คนเลยด้วยกันนะครับวันนี้ก็เป็นนักเตะทั้งหมดที่มีมาในแพ็คนี้เองนะครับ ก็มาดูในส่วนของรายละเอียดค่าพลังคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับว่าในส่วนของนักเตะทั้งหมดนี้นะครับมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างนะครับก็สำหรับในส่วนของค่าพลังนะทุกคนย้ำว่าเป็นในส่วนของ ข้อมูลของต่างประเทศเท่านั้นนะครับผมซึ่งมันยังเป็นเลขที่ไม่ชัวร์เท่าไหร่ทุกคนก็เดี๋ยวรอมันเข้ามาจริงๆก็จะมาทำการอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะครับก็มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันทุกคนเริ่มที่คนแรกเป็นในส่วนของเนเมนยามาติดนะครับทุกคนเป็นนักเตะของ เอ เอส โรม่านะครับก็มาตำแหน่งของกองกลางตัวรับครับทุกคน เวลหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดนะครับผมเวลตันอยู่ที่ แปดสิบเก้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เลยนะครับสำหรับเนเมนยามาติดนะครับ ต่อมาคนที่สองเป็นในส่วนของเซอร์เกียโรเบโตทุกคนตำแหน่งแบ็คขวานะครับ เวลหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ แปดสิบเก้า และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ คนต่อมาเป็น วิงแบ็กฝั่งขวาของโมนาโกครับทุกคนก็เวลหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดครับทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม นี่นะครับคนต่อมาคนที่สี่เป็น เอ็น เค ที ครับทุกคนเวลหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดครับทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ นะครับสำหรับ เอ็น เค ที นะครับ คนต่อมาเป็นในส่วนของดิมาโครครับทุกคนนักเตะของอินเตอร์มิลานนะครับเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เลยด้วยกันนะครับ คนต่อมาเป็นมันชินี่จากโรม่าทุกคนเวลหนึ่งอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับเวลตัน เก้าสิบสอง และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับสำหรับมันชินี่ และคนต่อมาเป็นบราฮิมดีอาร์ตครับทุกคนเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบ นะครับเวลตัน เก้าสิบสอง ทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับสำหรับบราฮิมดีอาร์ตตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับ คนต่อมาเป็นในส่วนของกองหน้าของโมนาโกทุกคนเวลหนึ่ง แปดสิบ ตัน เก้าสิบสอง และ boost อยู่ที่ เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับ และต่อมาเป็นคาลูลูทุกคนจาก เอ ซี มิลานนะครับก็เวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กหรือ ซี บี ของ เอ ซี มิลานนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของคริสเตียนอีริกเซนครับทุกคนนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยครับผมสำหรับคริสเตียนอีริกเซนตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับ คนต่อมาเป็นเอเดนเชโก้กองหน้าของอินเตอร์มิลานนะทุกคนเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับเอเดนเชโก้นะครับ ต่อมาเป็นดาบิดเดเคอาทุกคน มาตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือว่า จี เค ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสาม ทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับดาบิดเดเคอาทุกคนหรือว่า goalkeeper ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คนต่อมาเป็นมาร์ตินโอเดกาทุกคนตำแหน่งของกองกลางตัวรุกของอาร์เซนอลนะครับ เวลหนึ่ง แปดสิบสี่ทุกคนเวลตัน เก้าสิบห้า และ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับมาร์ตินโอเดกานะครับ คนต่อมาเป็นเลรอยซาเน่ทุกคนตำแหน่งของปีกซ้ายบาเยิร์นมิวนิกนะครับเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสี่ทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับเลรอยซาเน่นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของอุสมานเดมเบเล่ทุกคนมาตำแหน่งปีกขวานะครับเวลหนึ่งอยู่ที่ เก้าสิบสี่ทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับอุสมานเดมเบเล่ทุกคนปิดท้ายด้วยโจชัวคิมมิดนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับของบาเยิร์นมิวนิกนะทุกคนเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับโจชัวคิมมิดนะทุกคน ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับมีมาทั้งหมด สิบหก คนเลยด้วยกันนะทุกคนก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ นำทัพโดยโจชัวคิมมิดก็ทุกคนอุสมานเดมเบเล่นะครับมาร์ตินโอเดกาเลรอยซาเน่ทุกคนดาวิดเดเคอานะครับอีเดนเชโกคริสเตียนอีริกเซน กาลูลูนะทุกคนต่อด้วยในส่วนของ มันชินี่ทุกคนเดมาโครนะครับผมแล้วก็โบแลนนะครับต่อมาเป็นบราฮิมดีอาร์สครับทุกคน เอ็น เค ที แล้วก็วิงแบ็กฝั่งขวาของโมนาโกปิดท้ายด้วยเซอร์กิโอโรเบโตและเนเมย่ามาติดนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามันเปิดได้ทั้งหมดกี่ครั้งด้วยกันนะทุกคนก็ มีโอกาสว่าน่าจะเหมาได้เหมือนกันทุกคนเพราะว่ามีมาทั้งหมดถึงสิบหกคนเลยด้วยกันนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับสิบหกนักเตะในแพ็คของ Club Selection รูปแบบใหม่นี่เองนะครับ มาดูในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีกันบ้างคุณก็มีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอีเวนต์เลยด้วยกันนะครับนั่นก็คือนี่เลยทุกคนเป็นทัวร์อีเวนต์ของเจลีนะครับผมก็แจกฟรี หกหมื่น จี พี เลยด้วยกันนะครับก็ใครว่างๆก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับผมก็รับฟรีทันที หกหมื่น จี พี เลยด้วยกันนะครับแล้วก็รอลุ้นในส่วนของ eFootball Championship Pro คนก็อาจจะมีการแจก eFootball เพิ่มเติมด้วยก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับก็ถ้ามีการแจกอะไรเพิ่มเติมยังไงก็จะมาทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าในส่วนของวันจันทร์นะครับจะมีเพิ่มเข้ามาทั้งหมดสองแพ็คเลยด้วยกันก็คือแพ็คที่ไล่เรียงไปในคลิปนี้ทุกคนแล้วก็แพ็คของ ศึกแดงเดือดทุกคนหรือว่าดาร์บี้เดย์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็หงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้เลยกันนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ